สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาชมเต่าโลหะที่ถึงยุคหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นี่ครับ เต่าจิ๋ว เต่าตัวเล็กๆ เนื้อหานี้ไม่ธรรมดานะครับ นี่ดู กล้องก็ไม่ซูม นี่ ดูยากครับ นี่ เต่าจิ๋วครับ ซื้อมาในราคา 100 กว่าบาท ตอนนั้นเพิ่งหัดเล่นนะครับ ก็ศรัทธาในหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่แหละ แต่ว่าจะซื้อที่การันตีว่าแท้แน่ คือเราไม่มีต้นทุนนะครับ ก็เริ่มไล่จากดูโลหะเก่า ก็มาเจอเต่าตัวนี้นะครับ นี่ตัวแรกเลยนะครับที่ได้มานะครับ ก็ภูมิใจพอสมควร ก็เลยไม่ได้เปิด ไม่ได้ปล่อยเช่าต่อนะครับ แต่อาจจะไม่ถูกพิมพ์ที่เขาเล่นหากันเท่าไหร่นะครับ แต่เนื้อหามันเก่านะครับ มันเก่า ถ้าเป็นรูปหล่อ รูปหล่อวัดห้วยเขน ถ้าเป็นเนื้อแบบนี้ก็แท้เลยครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องได้ทำคลิปออกมาให้ชมกัน สวัสดีครับ